สวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยท่านที่ชื่นชอบมวยทุกท่านนะครับกลับมาพบกับ ช่องวิเคราะห์วิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับ มาให้ทัศนวิจารณ์เชิงลึกนะครับสืบลึกสืบจริงทุกรอบทุกช่องทุกเวทีนะครับไม่มีกักนะครับมีข้อมูลมวยเด็ดมวยน่าเล่นมวยน่าลองให้เอาไปกดเดทกันนะครับกดเดทกดพักยกกันนะครับ วันนี้มาพบกับศึกพลังใหม่ครับพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายนมิถุนายนพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจัดโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับ มาว่ากันเลยครับคู่ที่หนึ่ง เพชรแดงวันของโอม เอ็ม พี เค พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ พิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์นะครับชั่งไล่ตามพิกัด พบกับยอดปัตตภี สิงห์สิงห์สุรัตน์นะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบ เอ็ดจุดแปด ลด สองจุดแปด นะครับ คู่นี้ชอบไปที่เพชรแดงวันของโอม เอ็ม พี เค ครับจะชนะยอดปัตตภีไปได้ครับคู่ที่สองครับเสือสยาม แก้วสำริดครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสาม ลบ หนึ่งจุดสาม ครับพบกับกำปั้นทอง ส่วนอาหารปีกไม้นะครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด ขาดจุดสองนะครับคู่นี้ชอบไปที่ กำปั้นทองครับส่วนอาหารปีกไม้จะเอาชนะเสือสยามแก้วสำริดไปได้ครับคู่ที่สามครับทันเทพสอจิต เสลิมพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ลด ศูนย์จุดห้า นะครับ พบกับ สิงห์เพชรอปิยะ พันฟาร์มนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด ลด ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ พันเทพครับสอจิตประเสริฐครับจะเอาชนะสิงห์เพชรไปได้ครับคู่ที่สี่ครับ อิคิวซังสอสละซีบ พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสาม ลด ศูนย์จุดสาม นะครับ พบกับ บุญมีฤทธิ์สอบุญมีฤทธิ์นะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ชั่งได้ตามพิกัดครับ คู่นี้ชอบไปที่บุญมีฤทธิ์ครับสอบุญมีฤทธิ์จะเอาชนะอิคิวซังไปได้ครับมวยรักมวยชอบสองตัวเน้นๆชอบไปที่บุญมีฤทธิ์ครับสอบุญมีฤทธิ์แล้วก็อีกหนึ่งตัวทันเทพสอจิตประเสริฐครับ ก็ไปกด เดทกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับทัศนวิจารณ์ข้อมูล มวยวันนี้ ถ้าชอบวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับทีมงานมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำครับพิเศษครับ ถ้าอยากได้ทีเด็ดแบบเน้นๆก่อนใครทุกวันนะครับ กดเข้าร่วมที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยครับ หรือแอดไปที่ พี เค เจ หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เราจะมีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนใคร แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับคลิปหน้า กับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำวิเคราะห์วิจารณ์สืบลึกทุกมุมมวยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบคุณครับสวัสดีครับ